สวัสดีครับ เจอกันในคลิปตะลุยโจทย์ Python กับผม ดร.ธวัชชัยปิยวัฒน์นะครับ โจทย์ในคลิปนี้นะครับบอกว่านักเรียนมีของขวัญเป็นรูปทรงกระบอกและต้องการห่อของขวัญให้สวยงาม จะตัดกระดาษอย่างไรให้มีพื้นที่สามารถห่อของขวัญด้วยโดยการเผื่อกระดาษเพิ่ม จากพื้นที่ผิวของของขวัญให้สามารถห่อทรงกระบอกได้ ให้นักเรียนออกแบบและเขียนโปรแกรมเพื่อคำนวณพื้นที่ผิวทรงกระบอก โจทย์ยาวเลยนะครับแต่ว่าไอเดียของโจทย์นี้ทั้งโจทย์ก็คือคำนวณพื้นที่ผิวทรงกระบอกนั่นเองคือการเขียนโปรแกรมคำนวณพื้นที่ผิวทรงกระบอก โจทย์นี้จะค่อนข้างจะมีความเป็นวิชาคณิตศาสตร์อยู่เนาะนะครับคราวนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับพื้นที่ผิวทรงกระบอกก็คือเอาพื้นที่ผิวของ ด้านข้างๆนะครับด้านข้างๆวงกลมๆนะทรงกระบอกกลมๆเนาะนะครับทรงกระบอกกลมๆเหมือนกระบอกน้ำนะครับกระบอกไม้ไผ่นั่นก็ทรงกระบอกนะครับ ด้านข้างๆพื้นที่ผิวข้างๆแล้วก็พื้นที่ผิวตรงฐานนะครับ side ด้านข้าง base ก็คือฐาน ด้านบนและด้านล่างนะครับรวมกันนั่นคือพื้นที่ผิวทั้งหมดของทรงกระบอกนะครับคราวนี้เราเขียนสมการหน้าตาอย่างนี้นะครับท้ายสุดก็คือตรงนี้และ a side นี่คำนวณยังไงนะครับ a side เนี่ยนะครับสมการบอกว่าอย่างนี้โจนะครับสูตรบอกว่าอย่างนี้2 pi r h h คือความสูงนะครับ r คือรัศมี radius นะครับ แล้วก็ฐานคืออะไรกันนะครับฐานคือวงกลมพื้นที่ผิววงกลมคือ pi r กำลัง2แล้วก็คูณ2ก็ได้จะพื้นที่ตรงฐานจริงไหมครับนะครับอันนี้ โจทย์สูตรสิสูตรนี่คือโจทย์และนี่คือสูตรนะครับโอเคนะครับคราวนี้เรามาเขียนโปรแกรมภาษา Python กันนะครับผมอยู่ใน Jupyter Notebook ผม มาถึงผมก็เพิ่ม code cell เลยนะครับเอ๊ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเห็นผมเขียนสมการสวยๆอย่างนี้เนี่ยนะครับหน้าตามันเป็นอย่างนี้ครับวิธีการเขียนเป็นอย่างนี้เรียกว่าการเขียนแบบ LaTeX นะครับในภาษา Markdown อันนี้เป็น Markdown Cell ของ Jupyter Notebook นะครับเราไม่ได้สอนวิธีการเขียนอย่างนี้ตรงนี้นะครับแต่เราเปิดให้ดูเฉยๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีคลิปสอนวิธีการเขียน Markdown และมีคลิปสอนวิธีการเขียน สมการคณิตศาสตร์ใน LaTeX นะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับแต่ในคลิปนี้เราเขียนโปรแกรมภาษา Python กัน นะครับโอเคนะครับเริ่มต้นมาปั๊บเนี่ยนะครับเราพบว่าเราจะทำงานร่วมกับค่าพายนะซึ่งค่าพายเรารู้ว่าเป็น 3.14 แต่ 3.14 แล้วยาวมากๆเลยนะครับเราไม่มีความสามารถจำมันได้หมดนะครับแต่เรามีค่าที่เป็นค่า นะครับ constant ค่าคงที่ตัวหนึ่งอยู่ใน library หรือว่า ส่วนที่เราสามารถดึงเพิ่มมาใช้ในโปรแกรมของเราได้นะครับ library ชื่อว่า math ฉะนั้นเรา import math ก่อนเลยนะครับ import math ก่อนเลยนะครับว่าแล้วปั๊บ เพราะเดี๋ยวเราจะใช้ค่าพายนะครับ เอ๊ะเดี๋ยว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 ก่อนที่จะทำอะไรก่อนอื่น เราต้องรับค่าก่อนใช่ไหมนะครับ input please enter the radius นะครับ รับค่า input ก่อนนะครับเมื่อกี้ทั้งหมดนี้เราต้องคำนวณใช้ค่าอะไรบ้างล่ะ เราต้องใช้ค่าพายใน math เนี่ยมันมี math pi นี่คือค่าพายเราได้ค่าพายแล้วนะครับ นี่คือค่าที่เราต้องใช้ แล้วเราต้องใช้ค่า r นะเรามี r แล้ว เรามี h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  input please enter the height นะครับคราวนี้ pi ก็มีแล้ว r ก็มีแล้ว h ก็มีแล้ว 2 2แหมแหม2เป็นเขาเรียกเป็นค่า constant นะครับ ไม่ต้องรับจาก user คราวนี้เนี่ย เวลารับ input มาอย่างนี้เนี่ยนะ มันได้มาเป็น string string ใช้คำนวณไม่ได้แม้สิ่งที่ user จะใส่มาให้เรามันเป็นตัวเลขก็ตาม แต่มันเป็นตัวอักษรของตัวเลข ฉะนั้นเราต้องแปลงมันเป็นเลขจำนวนเต็มก่อนด้วยฟังก์ชัน int นะครับ โอเค int นะครับ แปลงเป็นจำนวนเต็มก่อนนะครับ คราวนี้เราได้ค่าครบแล้ว ได้ค่าครบแล้ว พอได้ค่าครบปั๊บเราก็จะเริ่มทำการคำนวณนะครับ ว่าแล้วตรงนี้จริงๆแล้วมันง่ายเพราะเรารู้สูตรอยู่แล้วนะครับ แค่เราแปลงสูตรมาเป็น Python เท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราทำเสร็จปั๊บเราจะเห็นเลยภาษา Python กับภาษาคณิตศาสตร์ จริง ๆ มันก็คือเหมือนสิ่งเดียวกันนั่นแหละนะครับ แต่ว่าตรงนี้เรามาดูกันก่อน a size เท่ากับ2 pi rh 2 คูณ math pi คูณ r แล้วก็คูณ h นะครับ a size จากภาษาคณิตศาสตร์เป็นอย่างนี้ เขียนเป็นภาษา Python อย่างนี้ คราวนี้มาดู a base นะครับ เท่ากับ 2 ไม่ต้องวงเล็บก็ได้เนาะ เพราะว่าไปออเดอร์มันออเดอร์เดียวกันนะครับ math pi คูณ r นะครับ ยกกำลัง 2อ้าวนะครับใส่วงเล็บวงเล็บให้เหมือนกันเนาะนะครับ โอเค 2 คูณ math นะครับ pi ก็คือ pi r ยกกำลัง 2 คณิตศาสตร์เขียนอย่างนี้ Python เขียนอย่างนี้นะครับ แล้วคราวนี้ a ก็เท่ากับ a size บวกกับ a base นะฮะ จริงๆ โจทย์เนี้ยนะครับไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย มันคือการแปลงภาษาคณิตศาสตร์นะครับ เป็นภาษา Python นั่นเองนี่จริงๆเนี่ยจริง ๆ แล้วอยากจะบอกว่าจริงๆ คณิตศาสตร์เนี่ยนะ คณิตศาสตร์มันเป็นภาษานะ ภาษาในการอธิบายความในการคำนวณนะครับ มันก็เหมือนภาษาการเขียนโปรแกรม programming language นั่นเองคือการอธิบายความที่จะให้ คอมพิวเตอร์คำนวณนะครับ คราวนี้เนี่ยเราได้ตัวเลขแล้วเรามา print a กันหน่อยสินะครับ เราใช้ f string นะครับ the area of the paper should be เนาะว่าแล้วเนาะเราก็ print a นะครับ ใส่จุดภาษาอังกฤษนะครับ โอเค คราวนี้ เอ๊ะเดี๋ยว โจทย์มีอะไรแปลกๆอยู่อย่างหนึ่งนะเขาบอกว่าพื้นที่สามารถห่อกระดาษได้เผื่อกระดาษเพิ่มจากพื้นที่ผิวของขวัญให้สามารถห่อทรงกระบอกได้ แสดงว่าเราต้องตัดกระดาษเกินนะสิ ใช่ไหมครับ ตัดกระดาษเกิน เรา A นี่คือพื้นที่ผิว แต่ตัดกระดาษเกินเราบอกว่าเราต้องการ A ของ paper ฉะนั้น A ของ paper เนี่ยมันก็เท่ากับ A แล้วทำยังไงดีนะที่มันจะสามารถเกินมาได้ เกินมาได้เราก็ต้องคูณกันหน่อยสินะครับ คูณสัก 110% เพิ่มอีก 10% นะคูณกัน 1 ก็คือ 100% 1.1 ก็คือ 110% นะครับ A paper นะครับ เท่ากับเพิ่มมาเป็น 110% หรือ 120 ดีนะมันจะเยอะเกินไปเปลืองกระดาษเนาะรักโลกหน่อยประหยัดกระดาษ 110% คราวนี้เราก็เลยจะ print A paper เนาะนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างหนึ่งก็คือพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยเห็นการคำนวณอย่างเงี้ยค่า math ค่าพายอย่างเงี้ยนะมันเป็น float แน่นอนนะครับ ก็คือค่าเลขทศนิยมแน่นอน ซึ่งเราจะไปตัดกระดาษเป็นเลขทศนิยมคงจะไม่ได้อยู่แล้ว เราควรจะเอาพื้นที่กระดาษแปลงเป็น integer หรือว่าเลขจำนวนเต็ม ใช่ไหมฮะ โอเค โอเค โจทย์ง่ายๆเลยนะครับ จริงๆ แล้วตรงนี้เอามาลองเรียกโปรแกรมทำงานกันนะครับ radius ให้ไป 10 height ตีว่า 30 30 อะไรก็ไม่รู้ ปุ้ง the area of the paper should be โอ้โห 2,764 เยอะมากนะครับ โอเค สมมติว่าเป็นเซนติเมตรเนี่ยนะครับ ก็เป็นตารางเซนติเมตรนะครับ โอเค นะครับ ไอเดียหลักๆของโจทย์ข้อนี้นะครับ ถ้าเราเห็นปั๊บก็คือเจตนาจะให้นักเรียนนักศึกษาแปลงรู้จักการเขียนแปลงจากสมการทางคณิตศาสตร์มาเป็นภาษา Python แหละ ไม่มีอะไรหรอกนะครับ ถ้าเราเห็นอย่างนี้ปั๊บก็คือจริงๆนะเห็นโจทย์ปั๊บให้สมการมาปุ๊บ บางทีโจทย์อาจจะไม่ได้ให้สมการมาก็เราก็ต้องไปหาสมการเองจากโจทย์ตรงนี้นะครับใช่ไหมฮะแล้วก็แทนที่เราจะคำนวณค่าต่างๆด้วยมือเหมือนกันในคณิตศาสตร์ปกติ เราก็แปลงสมการพวกนี้นะครับให้กลายเป็นภาษา Python นะครับ สมการคณิตศาสตร์ทุกสมการว่าง่ายๆสามารถแปลงเป็นภาษา programming language หรือว่าภาษาการเขียนโปรแกรมได้ทั้งหมดแหละ นะครับ เจตนาคือแทนที่เราจะนั่งคำนวณด้วยตัวเราเองคำนวณด้วยการบวกลบคูณหารอยู่บนกระดาษ เรามานั่งคำนวณด้วยการให้คอมพิวเตอร์มันคำนวณให้ก็แค่นั้นเองนะครับ เรารู้สมการแปลงสมการออกมาปั๊บแล้วเราก็จะสามารถได้คำตอบนะครับ ว่าง่ายๆคืองานการเขียนโปรแกรมมันคือการพยายามจะเอาคอมพิวเตอร์มาช่วยการคำนวณนะครับมันไม่ใช่เครื่องคิดเลข เครื่องคิดเลขมันทำได้แค่จำกัด แต่คราวนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์มันทำได้มากกว่านั้น เพียงแต่เราต้องเขียนสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานให้เรานั่นเอง นะครับนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องรู้วิธีการแปลงสมการมาเป็นคำสั่งในภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ได้ concept กันไปจากตรงนี้นะครับว่า programming language นะครับก็คือภาษาคณิตศาสตร์นะครับในความเป็นจริงแปลงกันไปและแปลงกันมาได้นะครับ โอเคครับ ก็คงจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ